เลย
ไปตามแม่ค้าเอาเอง
เออ วันนี้ไม่ได้ฝากร้านเลย
แต่แม่ค้าอยู่ในไลฟ์ก็
กันซีนแรงมาก
อันนี้เราใช้คอนซีลเลอร์นะครับ ลงใต้ตาให้น้องนะฮะ ปีนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะว่าน้องจะลงทิฟ้าหรือเปล่า
ระหว่างนี้ใครมีคำถามอะไรถามพี่ชาสามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะ
พิมพ์มาได้เลยจ้ะ
ขอส้นสูงให้หน่อยเดี๋ยว
เทคนิคหนึ่งเลยนะครับ น้องฉัตรจะใช้เจ้าตัวคอนซีลเลอร์นะครับลงบริเวณรอยคล้ำใต้ตา อันนี้น้องฉัตรเลือกใช้คอนซีลเลอร์ที่มันมีสีอมชมพูนิดนึง เพราะว่าใครที่ใต้ตาคล้ำนะจ๊ะ ที่มีความเป็นเส้นเลือดที่มันทำให้ตาเราดูม่วงๆช้ำๆเนี่ยต้องใช้คอนซีลเลอร์ที่มีความอมชมพูนิดนึง แต่ข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยอมชมพูเนี่ยคือมันจะมีตรงที่ว่าถ้ามันชมพูมากเกินไปมันจะมีการ antioxidant ก็คือว่าเจออากาศแล้วมันจะมีสีเปลี่ยนก็คือสีมันจะเข้มกว่าเดิมเยอะมาก ซึ่งมันจะต่างกับ base สีเหลือง แต่ถามว่าถ้าเกิดสมมติว่าใต้ตาเราคล้ำมากๆเนี่ยใช้คอนซีลเลอร์สีเหลืองได้ไหมจะบอกว่าถ้าคล้ำแล้วใช้สีเหลืองมันจะกลายเป็นเทา ดังนั้นเนี่ยเราต้องเอาคอนซีลเลอร์ที่มันมีความแดงหรืออมชมพูเนี่ยเข้าไปตัดนะจ๊ะ ก็อยู่บ้านเรียนแต่งหน้ากันไปด้วยกันเนาะ
การเลือกสีก็สำคัญนะคะ
ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ น้องฉัตรก็จะมาสอนแต่งหน้าให้แบบฟรีๆเลย
ผิวดีเลือก